สวัสดีครับ มาพ้อกับผม บ่าวน้อยคนอุดร มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบแอร์ของรถยนต์นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเฮาบ่มีแอร์หายใจบ่ออกแท้ล่ะครับ หลายคนก็ใช้งานได้ ใช้งานเป็นซื่อๆ แต่ว่ายังบ่ฮู้วิธีการรักษา บ่ฮู้วิธีการบำรุงรักษาเนาะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งโดยการบำรุงรักษาด้วยตัวเอง ง่ายๆ บ่ต้องเสียเงินหลาย ซื้อมาเปลี่ยนเองแค่ราคา 100 กว่าบาทครับ ถ้าไปหาช่างเพิ่นลางเทื่อนี่ก็ โอ้ ล้างตู้แอร์ก็หลักพันเลยครับ ถือถ้าหนักไปกว่าหั้นก็เปลี่ยนตู้แอร์ราคาเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาเช็คเบื้องต้นก่อนว่า อันใดมันเสีย เราสามารถเช็คเองได้ แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ ในราคาย่อมเยานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลยนะครับ ตามมาเลยครับ อันแรกก็ถอดออกมานะครับ ถอดคอนโซล ถอดเก๊ะใต้คอนโซลข้างคนขับออกนะครับ เอาพามาเบิ่งง่ายๆ เลยครับ ขากล้องยับเข้ามาอีกจักหน่อยครับ นี่ครับ มันสิอยู่ใต้คอนโซลจังซี่แหละครับ ให้สังเกตเบิ่งมันมีสวิตช์กดหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็สิเด้งออก ส่ำนี้ก็สิพ้อกรองแอร์แล้วครับ ถอดกรองแอร์มาเบิ่งซะก่อนว่ามันตันบ่ นี่ครับ ลักษณะของกรองแอร์ อันนี้คือบ่ตันเนาะครับ ยังสะอาดสะอ้านอยู่ เราสามารถเช็คเองได้ง่ายๆ แล้วบาดนี้ที่ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือ blower air นะครับ ระบบทำงานของ blower air ถ้าลมบ่ออกนี่มันก็สิ ลางเทื่อก็เป็นนำกรองตัน ถ้ากรองบ่ตันแล้ว พัดลม blower air บ่ทำงานนะครับ มันก็สิลมบ่ออกคือกันเนาะครับ ให้สังเกตเบิ่งว่าลมแอร์เฮาออกค่อยหรือออกแฮง ถ้ามันออกค่อยๆ แต่ว่าแอร์มันเย็นอยู่ ก็ให้สังเกตเบิ่ง มาเบิ่งตรงที่ผมพามาเบิ่งนี่แหละครับ ลางเทื่อไปหาช่างเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บอกว่าตู้แอร์มันตัน พอตู้แอร์มันตันแล้วมันก็เสียหลายอยู่แล้วครับ ลางเทื่อก็ล้างก็หลักพันพุ้นละครับ ก็ลองไปเช็คเบิ่งเด้อครับเด้อว่าแอร์รถเฮายังเย็นบ่ ลมแอร์ยังออกแฮงบ่ลองเปิดเบิ่ง เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4ว่ามันมีลมออกบ่ถ้าลมบ่ออก ก็ไปเช็คเบิ่งตามที่ผม พาไปเบิ่งล่ะครับ ตามที่ผมเอาให้เบิ่งอะเนาะครับเนาะ ลองไปเช็คเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บ่าวน้อย คนอุดรได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ที่มีสาระความรู้มาให้ ติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ